เก้านาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะครับ วันที่ สามสิบ สิงหาคมครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณกิตติชัยสัจจลักษณ์ผู้อำนวยการท่าอากาศยานอุบลราชธานี กับเรื่องที่มีการสอบถามกันมากมายนะครับว่าจะจะมีการเก็บค่าบริการในการในค่าจอดรถนะครับของสนามบินอุบลราชธานี วันนี้ท่านผออยู่ที่นี่ครับสวัสดีครับท่านผอครับ
ครับสวัสดีครับ
ทำไมต้องเก็บค่าจอดครับ
ครับ อ่า จากสภาพปัจจุบันนะครับ ในลานจอดของเราเนี่ย ผู้โดยสารมา มาขึ้นเครื่อง หรือมารับญาติ มาส่งญาติ หรือจะมาซื้อตั๋ว
ครับ
ก็จะเห็นว่าไม่มีที่จอดนะครับ เนื่องจากว่าลานจอดเนี่ยเต็มไปด้วยรถ ซึ่งบางคันก็จอดค้างคืน แล้วก็จอดหลายวันนะครับ
ครับ
นั้นทางกรมเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ก็พยายามหาวิธีแก้เพื่อที่จะให้ผู้ใช้บริการนะครับได้รับความสะดวก อันนี้คือสิ่งแรกนะครับ
อืม ครับ
ในสิ่งที่สองเนี่ย เนื่องจากการที่จอดรถค้างคืนแล้วไม่สามารถที่จะไปตรวจสอบได้ว่ารถที่มาจอดเนี่ย บางทีกลางวันไม่มีแต่กลางคืนมีมาจอด แล้วก็มีคนมารับออกไปนะครับ
อืม
รับคนขับออกไป ทำให้เราเสียพื้นที่ในการบริการแก่ผู้โดยสาร แล้วก็ในเรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัยเนี่ย ก็ถือว่าเราจำเป็นที่ต้องป้องกันนะครับ
อืม
การที่มีบริษัทเข้ามาเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการลานจอด
ครับ
ซึ่งจะมีกล้องระบบ ซี ซี ที วี มีการคัดกรองผู้ที่เข้ามาจอด สามารถตรวจสอบย้อนหลังได้
ครับ
นะฮะ หากมีเหตุในเรื่องของการที่ก่อการร้ายหรือด้านความไม่ปลอดภัยนะครับ อันนี้คือส่วนหนึ่ง
อืม
ส่วนของความสะดวกนั้นน่ะ ผู้โดยสารที่ได้เข้ามาในลานจอดนะครับ เมื่อท่านเสียตังค์ไปแล้วเนี่ย สิ่งที่ท่านจะได้คือเรื่องความปลอดภัยของยวดยานพาหนะหรือทรัพย์สินของท่านนะครับ เพราะว่าก็จะมีระบบรปภเข้ามาช่วยกันดูแลตลอดตลอดที่ท่านจอดรถไว้นะครับ
อืม
ทำให้ท่านมั่นใจได้ว่าการจอดรถของท่านเนี่ยมีความปลอดภัยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่จะได้ไป แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ทางท่าเองก็ได้กำหนดพื้นที่สำหรับผู้โดยสารที่อยากจะจอดแล้วไม่ต้องเสียตังค์นะครับ
ครับ
ก็คือจอดไปยังจุดเดิมที่กำหนดไว้เดิม ก็คือบริเวณเลยหอถังน้ำไปนะครับ
ฮะ
ตรงนี้ก็จอดได้ฟรี แล้วก็จอดค้างคืนก็ได้
ยังจอดได้ฟรีเหมือนเดิม
ยังยังเหมือนเดิมครับ อันนี้นะฮะ
จอดค้างคืนได้เหมือนเดิม
ได้เหมือนเดิมครับ
กี่กี่คืนก็ได้เหมือนเดิม
ครับ เหมือนเดิมครับ
แต่ว่าไม่รับรองความปลอดภัยเท่าไหร่
ครับใช่ครับ เพราะว่าเรา เรา เรา เราไม่ได้กำหนดเป็นว่าจะต้องเข้ามาจอด แต่ว่าเมื่อผู้โดยสารจะมาจอดเราก็ไม่ ไม่ขัดข้องนะฮะ แต่ว่าท่านท่านต้องดูแลทรัพย์สินท่านเอง
ครับ มีทางบริหารจัดการแบบอื่นไหมครับที่ไม่เก็บตังค์มีคนใน Facebook บอกมาว่าเอ๊ะใช้วิธีอย่างอื่นได้ไหมไม่ต้องเก็บตังค์คือไม่อยากเสียตังค์อะครับประมาณนี้
ก็ ก็อันนี้นะครับเป็นทาง ทางเลือกที่จะให้คือว่า คือมันจะมีสองส่วนนะครับ ผู้ที่อยากจะให้มีการจัดการลานจอด
อืม
เพราะเขามาแล้วเนี่ย เขา เขายินดีเสียตังค์นะฮะ เขาอยากจะจอด
ครับ
เพราะว่ามาวน วนไปแล้ววนมาเนี่ย บางทีมัน ไม่สามารถจอดที่ไหนได้เลย
ครับ
นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีการจัดเก็บเนี่ยมันจะเกิดช่องทำให้มีผู้โดยสารที่เขาต้องการจะจอดเขายินดีเสียตังค์ตรงนี้เขาก็สามารถมารับมาส่งญาติหรือมาติดต่อ
อืม
แล้วซื้อตั๋วมาอะไรต่างๆเนี่ยเขาเขาได้รับความสะดวกฮะ
อืม
อันนี้มันก็เป็นเรื่องของของส่วนหนึ่งแต่แต่อย่างที่ที่เรียนเมื่อกี้ก็คือว่าถ้าหากไม่ไม่ต้องการเสียตังค์เนี่ยท่านก็ต้องไปจอดลึกหน่อย
ครับ
นะครับก็มีมีมีสำรองไว้ให้เรามีสองแบบนะครับไม่ใช่ว่าเราเราทุกอย่างต้องมาเสียตังค์หมดเลย
อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นทางเลือกให้
ครับ ขึ้นป้ายตอนแรกนี่ว่า เอ่อ สิบห้า นาทีแรกฟรี สิบห้า นาทีแรกฟรี
ครับ
จากนั้นก็เสียตังค์
ครับ
โอ้ คนก็มาบอกกันเยอะเลย โอ้ย สิบห้า นาทีจะทันอะไร กว่าจะล่ำลากว่าจะโน่นจะนี่นะครับ ตอนนี้ก็เลยท่านผอเลยปรับเปลี่ยนเป็น
ครับอ่าตอนนี้หลังจากได้ฟังข้อมูลข้อข้อทักท้วงในหลายๆหลายสื่อนะครับเราเอาพิจารณาแล้วก็รายงานผู้บัญชาไปว่าเอ๊ะสิบห้านาทีเนี่ยผมผมก็เห็นด้วยกับประชาชนหรือผู้ใช้บริการนะครับเพราะว่าเราไปที่ที่ไหนอย่างไปจ่ายตลาดที่เขามีระบบการจัดการลานจอดนะครับเขาก็ให้เวลาถึงสามสิบนาที
สามสิบนาที อืม
ซึ่งสามารถที่จะพอจับจ่ายใช้สอยได้
ครับ
ในทางสนามบินก็เช่นกันนะครับถ้าหากมาแค่สิบห้านาทีเนี่ยผมเห็นด้วยว่าไม่ไม่เพียงพอฮะ
อืม
เลยจึงเรียนผู้บัญชาแล้วก็ได้หารือทางบริษัทนะครับทางบริษัทก็ยินดีครับที่จะปรับเวลาเพิ่มขึ้น
อืม
จากสิบห้านาทีเป็นสามสิบนาทีครับ
ครับมีคุณประพลเสนอว่าขอฟรีหนึ่งชั่วโมงแรก
ครับ
หรือฟรี สามสิบ นาทีแรกก็ได้ แต่ชั่วโมงต่อไปขอ สิบ บาท
เอ่ออันนี้ก็คง
จะมีการปรับเปลี่ยนเป็นไปได้ไหมครับ
คงคงจะพูดยากเพราะหนึ่งมันมันมันเป็นเรื่องของของธุรกิจนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็เขาก็ได้ยื่นออกมาสองเท่าจากสิบห้านาที
ครับ อื
เป็นสามสิบนาทีนะครับซึ่งน่าจะเพียงพออยู่แล้ว
ม ฮะ อันนี้คือต่อรองมาพอสมควรแล้ว
ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วที่อื่นๆเป็นยังไงครับ ที่ดอนเมืองที่สุวรรณภูมิเนี่ยเขาใช้
ก็ลักษณะ
เรทอะไรยังไงครับ
เรทนั้นเนื่องจากของของนั่นเป็นเป็นบริษัทท่าอากาศยานไทยซึ่งเป็นเป็นรูปแบบของการจัดหาเชิงพาณิชย์อยู่แล้วคนละอย่างกันครับใช่
คนละอย่างกันนะครับของเรานี่เป็นยังไงครับ
ของเรายังเป็นภาคราชการอยู่ครับซึ่งซึ่งเขาเป็นเชิงธุรกิจ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต้องจัดหารายได้จากการ
ตัวนั้นยิ่งหนักเลย
หนักหนักกว่านี้ครับซึ่งแพงกว่านะครับแต่ของเราเนี่ยมันเป็นเชิงแบบเชิงบริการสาธารณะแต่แต่เนื่องจากว่าที่ผมบอกว่าทรัพยากรลานจอดเรามีจำกัดถ้าหากเกิดจอดหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเลยผู้โดยสารเนี่ยมันมีปริมาณมากกว่าลานจอดถ้าหากเราไม่นำบริหารจัดการเข้ามาใช้ผู้โดยสารที่มาหลังๆเนี่ยก็จะไม่ได้จอดแล้วรถก็จะแน่นไปหมดถูกไหมครับฉะนั้นในในหลักสนามบินทั่วโลกเนี่ยครับเขามาส่งแล้วเขาจะกลับเลยเขาจะไม่อยู่เพื่อจะนั่งเหมือนเหมือนของของของเราซึ่งเป็นวัฒนธรรม
อ่า ครับ ครับ อืม อืม ครับ ครับ อืม
ซึ่งก็มีความผูกพันในระบบญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับเวลามาส่งก็อยากจะมาส่งจนกระทั่งเห็นเครื่องขึ้นแล้ว
ครับ ครับ
นะครับแล้วจึงได้กลับบ้านแต่แต่อย่างไรก็ดีนี่อย่างที่ผมเรียนคือถ้าเกิดจอดหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเรามีผู้โดยสารวันละเฉลี่ยนะครับ สี่พันสี่ร้อย คนถ้ารถยนต์มาจอด สี่พันสี่ร้อย คัน
อืม
ทั้งมารับมาส่งเนี่ยครับก็จะแน่นแล้วจอดชั่วโมงเนี่ยเครื่องบินเนี่ยใช้เวลากระบวนการเนี่ยสี่สิบห้านาที ทั้งจริงมารับมาส่งเนี่ยในครึ่งชั่วโมงก็เพียงพอฮะ ครับ
อืม ครับ ตอนนี้สรุปแล้วยังครับ ครึ่งชั่วโมงแรกฟรี หลังจากนั้นมานาทีละ เอ่อ ชั่วโมงละ สิบห้า บาท
ครับในในเบื้องต้นที่ที่ปรับได้คือเรื่องของเวลา
ครับ
ก็คือขยายจาก สิบห้า นาทีเป็น สามสิบ นาทีฟรี
ครับ
หลังจากนั้นก็ หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้า บาทนะครับ
สิบห้าบาท
ครับสิบห้า บาทนะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นเป็นเรทที่ที่ทางบริษัทผู้ประกอบการเนี่ยเขาเขา เสนอที่กรม
ครับ
นะครับ
ผู้ประกอบการเราใช้วิธีประมูลหรือใช้วิธียังไงครับท่านผอ.ครับ
ก็ขอเรียนอย่างนี้ครับเนื่องจาก ที่ผ่านมาคือบริษัทนี้นะครับเขาได้ยื่นความจำนงที่จะมาบริหารลานจอด
ครับ
ตั้งแต่ปี ห้าหนึ่ง ปี ห้าสาม ปี ห้าหก
ครับ
ซึ่งในสมัยนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นเที่ยวบินเรามีน้อย
อืม
แล้วก็ลานจอดมาไงก็มีที่จอดแน่นอนครับ
ครับ
แต่กรมก็ยังไม่ได้พิจารณาเพราะว่าเห็นว่ามันยังยังไม่มีความจำเป็น แต่ปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามาทีไรก็ไม่มีที่จอด
อืม ครับ
ดังนั้นต้องต้องมีมีการบริหารจัดการนะครับมันจึงเป็นที่มาประกอบกับในสมัยนั้นที่เขายื่นมานะครับก็ยังเป็นผู้ยื่นอยู่รายเดียวแล้วก็มีความต้องการมาโดยตลอด
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าเพียงแต่ว่าวันนี้กรมเห็นแล้วว่ามันจำเป็นต้องทำแล้ว
ครับ
นะครับเพื่อให้ผู้โดยสารที่มารับมาส่งเนี่ยมีที่จอดได้อย่างอย่างอย่างสะดวกสบายนะครับอันนี้คือที่มา
เป็นวิธีการประมูลหรือวิธีแบบไหนนะครับ
โดยวิธีการการเช่าเช่าพื้นที่ครับ
เช่าพื้นที่ฮะ
ครับใช่ครับแล้วก็ระยะเวลาที่ให้ครั้งนี้ก็คือแค่เพียงหนึ่งปี หลังจากนั้นจึงจะประมูลครับ ฮะเป็น
อ๋อปีหนึ่งนี่เหมือนกับเริ่มต้นลองดูก่อน
ฮะฮะใช่ครับ
แล้วแบ่งประโยชน์ให้กับทาง กรมท่าอากาศยานยังไงครับ
คือจริงๆในระเบียบเนี่ยการเช่าพื้นที่ก็เป็นระเบียบกรมธนารักษ์อยู่แล้วนะครับว่าในพื้นที่ที่ไม่ใช่สิ่งปลูกสร้างเนี่ยมันก็จะมีเรทอัตราอยู่นะครับว่าเช่าไม่กี่ตังค์นะฮะแต่เพียงแต่ว่าลักษณะของรายละเอียด
ครับ ฮะ
กำหนด ที โอ อาร์ ว่าจะต้องส่งรายได้อะไรยังไงเนี่ยเราไม่ทราบแต่ถ้าในเรื่องของค่าเช่า เมื่อเรารับค่าเช่ามาก็ส่งเป็นรายได้แผ่นดินทั้งสิ้นเลยฮะ
อืมพอเปิดเผยได้ไหมครับ ค่าเช่านี่เก็บกันยังไง
ยังยังยังไม่เห็นรายละเอียดเลยฮะเพียงแต่ว่าเพราะ
จะมีอะไรอันนี้เป็นเรื่องของส่วนกลางที่เขาดำเนินการ
ส่วนกลางใช่ใช่ครับใช่ครับเพียงแต่ว่าเราอยู่ในพื้นที่เราก็เพียงรับนโยบายมาแล้วก็
อ๋อ ครับ
ดูแลในส่วนที่ภายใต้ขอบเขตข้อตกลงระหว่างกรมกับผู้ บริหารพื้นที่ลานจอด
ครับ เขาตกลงเขาตกลงกับเรา
ให้เป็นไปตาม
ในการช่วยเราทำอะไรบ้างครับ ดูแลความปลอดภัย
ระบบจราจร
เอ่อดูแลทำความสะอาดอะไรต่างๆ
ครับก็สิ่งสิ่งตรงนี้ที่ที่เราได้คุยกันของคณะกรรมการอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยท่าอากาศยานเบื้องต้นนะครับว่าสิ่งที่เราจะต้องฝากเขาไว้ก็คือเรื่องเรื่องหนึ่ง ความเป็นระเบียบของรถ
ครับ
ในด้านของการจราจรนะครับคือเขาต้องมีจัดเจ้าที่มาอำนวยความสะดวกร่วมกับเราด้วยนะครับอันที่สองในเรื่องของการทาสีเครื่องหมายจราจรต้องให้ชัดเจนนะครับว่าตรงไหนห้ามจอดตรงไหนจอดได้อันนี้คือสิ่งที่เขาต้องมาร่วมมือกับเรา
ฮะ อืม ครับ
อันที่สามคือเรื่องของ การดูแลทรัพย์สิน รถที่จอดของผู้โดยสารซึ่งจริงเป็นขอบเขตของเขาอยู่แล้วแต่เราก็ไม่ได้ละเลยว่าเมื่อให้บริษัทมาแล้วเนี่ยเราก็จะปล่อยทันทีเลยเพราะต้องให้เขาเนี่ยต้องกำกับนะครับโดยระบบ
ครับ ฮะ อืม
ซี ซี ที วี เนี่ยเมื่อมันเกิดเหตุเนี่ยเราก็ต้องขอดูภาพย้อนหลังได้เมื่อเกิดเหตุอันนี้นะครับต้องให้ความร่วมมือกับเรา
อืมครับการดูแลรักษาความปลอดภัยเมื่อเกิดรถหายรถเสียหรือรถอะไรต่างๆเนี่ยเขาช่วยดูแลมีประกันมีอะไรไหมฮะ
นะฮะ ครับเข้าเข้าใจว่าลักษณะอย่างนี้นะครับต้องต้องดูแลครับเพราะว่าคือ เมื่อเมื่อกำหนดมีการจัดเก็บตังค์แล้วเนี่ยการคุ้มครองนะฮะต้องไปรวมถึงการดูแลทรัพย์สินด้วย
อืม
นะครับ
ครับตอนนี้ท่านผอ.กังวลเรื่องอะไรบ้างครับ
เอ่อก็คือกังวลคือความเข้าใจ
อืม
ของคนในพื้นที่
ครับ
นะครับของชาวอุบล
ไม่เคยเก็บมาตลอดวันหนึ่งมาเก็บเงิน
อ่าใช่ครับเพราะว่ามันรัฐสนามบินของของเราเนี่ยเป็นสนามบินที่เป็นบริการที่รัฐจัดไว้ให้นะครับ
ครับ
แต่แต่อย่างไรก็ดีเมื่อบ้านเมืองมันเปลี่ยนไปเหตุการณ์มันเปลี่ยนนะครับเราเราก็ต้องมีการบริหารจัดการลานจอดอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นนะครับงั้นถ้าถ้าเราไม่จัดการเลยเราก็เจอรถแน่นอยู่อย่างนี้ฮะ
ครับ
เรามีพื้นที่แค่นี้มันไม่สามารถขยายได้ มันก็จะเจอปัญหาว่ายิ่งถ้าเที่ยวบินมากขึ้นเข้าไปอีก
อืม
เราก็ไม่มีที่จอดอีกนั้นอาจจะต้องจอดรถข้างนอกแล้วเดินเข้ามาขึ้นเครื่องซึ่งมันก็คงไม่ใช่
ครับ อืม
นั้นวันนี้อาจจะเป็นการแก้ปัญหาในระยะยาว
ครับ
ในอีกระดับหนึ่งนะครับซึ่งต้องขอให้ทางทาง ประชาชนหรือผู้ใช้บริการในพื้นที่ได้ได้เข้าใจในส่วนตรงนี้นะครับว่าประโยชน์มันก็ตกกับท่านเองอย่างการมาจอดทั้งคืนเนี่ยท่านก็สามารถมั่นใจได้ว่ามีระบบบริการดูแล
ครับ อืม ครับ
ทรัพย์สินของท่านได้อย่างอย่างอย่างดีที่สุดแล้วครับ
แล้วก็แฟร์ๆว่าถ้าหากว่าไม่อยากเสียเงินคุณก็เข้าไปจอดข้างใน
ครับ ครับเป็นพื้นที่เราจัด
ตรงที่เดิมคุณก็ไม่ต้องเสียเงินเลยคุณจะจอดยี่สิบสี่ชั่วโมงจอดสี่สิบแปดชั่วโมงก็เรื่องของคุณ
ครับ ครับ ครับใช่ครับ
แต่ถ้าเสียเงินก็อย่างแฟร์ๆก็คือก็มีคนดูแลให้อะไรให้นะฮะ
มาจอด ครับใช่ใช่ครับถูกครับ
อืมครับโดยสรุปตอนนี้ก็คือจากหนึ่งกันยายนเป็นต้นไปนะครับ
อ่าครับในในส่วนตรงนี้นะครับเนื่องจากวันนี้เมื่อวานนะครับได้ได้ข้อมูลมาเพิ่มเติมว่าทางทางผู้บริหารของกรมท่าอากาศยานกำลังพิจารณาอ่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ว่ายุตินะครับเรื่องเรื่องนี้
ครับ อืม
อ่าแต่เพียงอาจจะชะลอเพื่อดูในรายละเอียด
หมายถึงตัวสิบห้าบาทตัวสามสิบ่นาทีนี่แหละครับ
อา อาจจะดูทุกเรื่องนะฮะทุกเรื่องทั้งหมดแล้วก็ดูเรื่องระยะเวลา
อ๋อตอนนี้เป็นเพียงแค่เบื้องต้นนี่เหลืออีกวันเดียวเองนะฮะ
ครับใช่ครับก็ซึ่งเราก็ทางท่าเองก็พยายามติดต่อติดตามว่าการพิจารณาจากผู้บริหารของกรมเนี่ย
อ่า
จะออกมาอย่างไรนะครับ
แต่เราก็ขึ้นป้ายแล้วนะครับ
ครับก็วันนี้เองก็ได้หารือคณะกรรมการอำนวยความสะดวกปลอดภัยของท่านะครับว่าถ้าถ้าข้อมูลยังไม่ชัดเจนเนี่ยเราอาจจะต้องขอเอาเอาป้ายหลบลงมาก่อน เพื่อเพื่อให้ประชาชนไม่เกิดการสับสน
อืม ครับ
นะครับเพราะอันที่สองเนี่ยทางท่าเองก็จะมีการประกาศเสียงตามสาย
ครับ
ในภายในอาคารอยู่แล้วนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงเราก็จะแจ้งให้ทราบนะครับเป็นระยะระยะ
แนวโน้มเป็นยังไงครับเพิ่มขึ้นลดลง หรือยากจะเดา
เอ่อ คือตอนนี้ยังไม่กล้าที่จะบอก
นี่คือส่วนกลางใช่ไหมครับเป็นคนเคาะ
ครับใช่ใช่ครับใช่ครับ
อืม
คือทางท่าเองก็คือปฏิบัติตามกรอบที่ที่ทางกรมได้คุยกับผู้ประกอบการตอนนี้นะครับเพียงเพียงเราเดินสัญญาไปแล้วเนี่ยก็ต้องให้เขาอยู่ภายใต้กรอบของกฎหรือข้อเงื่อนไขที่ที่กรมกำหนดไว้ครับ
ครับ จะทราบเมื่อไหร่ครับท่านครับ
ภายในบ่ายนี้เนี่ยผมก็จะตามเรื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ามันก็จะ final แล้วมันจะมีผลแล้วเนี่ยฮะเพราะฉะนั้น
ครับ สามสิบเอ็ด สิงหาน่าจะชัดเจน
ครับใช่ครับ
ถ้าอาจจะเหมือนเดิมก็ได้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อาจจะเหมือนเดิมตอนนี้ก็คือ เอ่อ สามสิบ นาทีแรกฟรีหลังจากนั้นก็นา
ครับ
อ่า ชั่วโมงละสิบห้าบาท
ช่วงละสิบห้าบาทครับ
แล้วถ้าจอดทั้งคืน หนึ่ง
ก็ร้อยแปดสิบบาท
ร้อยแปดสิบ บาท นี่คือเบื้องต้นนะครับ
ครับครับ
ภายใน สามสิบเอ็ด สิงหาคมก็คงจะได้พอได้ทราบ
ครับ
นะครับ แล้วก็จะได้มา
ฮะ
เอ่อ บอกกับทางผู้ชมนี้ต่อไปนะครับทางแฟนเพจนี้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผอครับ
ครับครับผม ครับ ครับยินดีครับ
ครับมีอะไรเพิ่มเติมคนที่ชมย้อนหลังในตอนนี้นะครับ มาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติม ผมก็จะส่งต่อให้ท่านผอได้ดูได้พิจารณาต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ครับ